สวัสดีครับเพื่อนๆมีของสวยๆเพื่อนๆชมอีกแล้วนะครับผม sport cruiser ได้ความสูงที่ 2 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นชุด kit ดีๆของเรา handmade off-road นะครับผมจัดให้แล้วนะครับ คันนี้ทำความสูงที่ 2 นิ้วครึ่งครับ ยางได้เป็นยาง 265/75 R16 นะครับผม BF Goodrich AT นะครับ เป็นยางยอดนิยมอีก 1 ชุด ออฟเซ็ตล้อได้เป็นเม็ดเล่ครับผมออฟเซ็ตล้อได้เป็น16คูณ7ลบ0นะครับผมสำหรับความสูงเท่านี้ไม่ต้องแก้กันชนใด ๆ เลยนะครับผมมันแจ่มมากๆเลยนะครับ การขับขี่ดีเยี่ยมเลยครับ เพื่อนๆชมที่มิติรอบๆตัวรถกันเลยครับ นะครับ ดูรอบๆตัวรถก่อนเดี๋ยวค่อยดูเนื้องานนะครับ นายแบบของผม ไปโรงเรียนครับยังไม่มานะครับ เพื่อนๆชมที่มุม camber ครับลง 100%เลยนะครับผมการตั้งศูนย์ง่ายขับขี่ดีเยี่ยม นะครับ นี่ครับ สวยๆ เป๊ะๆเลย นะครับผม ดูเนื้องานกันหน่อยครับ นี่ครับเป็นปีกนกปรับองศานะครับ เพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวดูกัน คันนี้ได้เป็นโช้ค Pro Comp นะครับผม สวยๆเลยนะครับ การสวัสดได้เป็น RTC ของ Profender นะครับ แจ๋วระดับความชันของเพลาดีเยี่ยมเลยนะครับผม นะฮะ มีระดับ ช่วงยืดยุบดีเยี่ยมเลย นะครับ นะฮะดูเนื้อกันโคลงได้อะไรยังไงนะครับ กันโคลง drop หลังด้วยครับ แล้วก็ drop ข้างหน้าลงด้วย นี่เลย ข้างหลังเขาได้อะไรครับ ข้างหลังได้เป็น นะฮะ มุมล้อกากบาทดีเยี่ยมนะครับ ได้เป็นคันนี้ได้เป็นแหนบแอดเข้าไปนะครับผมแล้วก็มีริมปรับองศาช่วยด้วยนะครับเขาก็เลยต้องเขาก็จะตรงเป๊ะๆเลยนะครับผม มันสุดยอดอยู่แล้ว รายละเอียดของเขา นี่ครับมันแจ่มอยู่แล้วริมปรับองศานะครับ เก็บรายละเอียดลึกเลยนะครับผมการขับขี่ดีเยี่ยม เอาละครับ ขอบคุณครับ